กระบอกสูบเริ่มเป็นไง ลดลงนี่ลดลงเรื่อยๆโอเคนะครับไปถึงเส้นก่อนศูนย์ไตบนวงใน โอเคนะครับเกิดอะไรขึ้นช่วงนี้ นี่เรียกช่วง spark นี่นะช่วง spark ignition คือช่วงอะไรครับหัวเทียนเริ่มจุดประกายไฟนี่นะ
สีแดงทั้งหมด
สีแดงนี่แหละคือช่วงหัวเทียนจุดประกายไฟตรงนี้ส่วนช่วงนี้เขาเรียกช่วง delay ignition นะครับ นี่ delay ignition คือช่วงความล่าช้านี่แหละ โอเคเนี่ยความล่าช้าในการเผาเชื้อเพลิงไงเพราะฝ่าจะหมดทั้งหมดเนี่ยมันใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ เข้าใจไหมครับ นี่ช่วง spark หัวเทียนจุดประกายไฟนี่แหละคือช่วง firing order มันจุดประกายไฟตามเรื่อยๆเลยในช่วงนี้เห็นไหม เพราะหัวเทียนจะต้องจุดประกายไฟตำแหน่งไหน ก่อนศูนย์ไตบนเห็นไหมแต่คนละวงนะตอนนี้มาวงในแล้วนะอย่าไปวงนอกนะครับนี่มาเข้าวงในแล้ว ไอ้ช่วงสีแดงเนี่ย ก่อนสีบนนี้คือช่วง spark หัวเทียนจุดเลยฟู่นะครับกองสั่งไฟมาทิศแต่ได้คอยเลยปัก นี่ประกายไฟออกมาปั๊บช่วงนี้เป็นช่วงไงเผาแล้วเริ่มลามไงเนี่ยออกมา แต่ถ้าตอนนี้ถ้าเผากระดาษเป็นไงกำลังลามไปนะลามไปเรื่อยเมื่อลามหมดไปที่เท่าเมื่อไหร่ลูกสูบจะเป็นไงจะอยู่เส้นหลังศูนย์ไตบน เข้าใจไหมครับ ช่วงนี้จะเรียกช่วง delay ignition คือความล่าช้า อยากเผาก็เผาไปดิลูกสูบก็ที่ต่อมาหยุดไหมล่ะ ลูกสูบมันไม่หยุดกันเนี่ย มันต้องเคลื่อนที่ต่อจากจุดแล้วเราเผาเชื้อเพลิงไปลูกสูบเคลื่อนที่ต่อไง อันนี้ก็เผาไปเผาไปเผาไป อย่าจนถึงเส้นหลังศูนย์บนปั๊บ ถ้าเป็นระเบิดตอนนี้เป็นครับสะเก็ดจะปลิวแล้วถูกไหม ได้ไหมถึงเส้นหลังศูนย์บนเมื่อไหร่นั่นคือช่วง net work นี่คือกำลังงานจริง นี่ช่วง net work สุทธินี่คือ net work จริงๆ ช่วงนี้จะไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีเปลวไฟในการลุกแล้วนะ เป็นคลื่นอย่างเดียวนะดันให้แรงดันเป็นไงนะให้ลูกสูบมันลงไปส่งแรงเอามาใช้งาน สังเกตนะกำลังงานจะอยู่แค่นี้เองนะเห็นไหม นี่คือได้กำลังงานมาใช้แค่นี้เองไอ้สีดำเนี่ย ที่จะเติมน้ำมันให้มันกินกินกินขึ้นไปเนี่ยต้องการแค่สีดำนี่นะใช่ไหม คลื่นแรงดันจากการระเบิด เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะนี่ช่วงนี้ นะเพราะการตั้งไฟคือตั้งเส้นนี้ โอเคนะถ้าตั้งไฟเส้นนี้มันจะหมดเส้นนี้ดูนะ ถ้าตั้งไฟแก่ขึ้น มาเส้นนี้ปั๊บอันนี้จะโยกมาด้วยนะ เข้าใจป่ะ ถ้าตั้งไฟแก่อีกรีเลย์จะเลื่อนมาด้วย ถ้าตั้งแก่อีกปั๊บรีเลย์จะเลื่อนมาถึง TC เมื่อไหร่ปั้งลูกก้านสูบคดเลย เหมือนกับเราเหยียดแขนสุดแล้ววิ่งเร็วๆไปดันกำแพงนะครับ
กระแทกกำแพง
เนี่ยไหมเราจะงอมือไม่ทัน เข้าใจไหมเพราะถ้าเราปรับให้ไฟแก่ขึ้นแก่ขึ้นเครื่องจะดับเลยนะมันตีกลับเลยถ้ารีเลย์บนเส้นนี้ มันตีย้อนกลับมันจะไม่ไปด้านนี้
จะลงจะ
เข้าใจไหมเพราะการตั้งองศาไฟจะมีผลต่อรีเลย์ไงถ้าตั้งแบบนี้จะหมดนี่ ถ้าตั้งไฟอ่อนนี่รีเลย์จะหมดนี่เห็นป่ะ เพราะการงานจะเป็นไงมันจะสั้นลงเลยนะ ตั้งไฟอ่อนกำลังจะตก เห็นนะ ถ้าตั้งอ่อนไปอีกรีเลย์จะเคยหมดเส้นนี้ตั้งนี่ปั๊บมันจะเลื่อนมาตั้งอีกปั๊บจะเลื่อนมาตั้งอีกปั๊บจะเลื่อนมาใช่ไหมครับ ตั้งไฟอ่อนอ่ะมันจะกินกำลังเครื่องแต่ตั้งไฟแก่มันจะได้กำลังมากขึ้น ช่วงสีดำจะเพิ่มขึ้นถ้าตั้งตรงนี้ปั๊บรีเลย์จะหมดเส้นนี้เห็นไหมสีดำจะเพิ่มขึ้นแก่อีกปั๊บเดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นอยู่นะ เพราะการหมุนการจ่ายหมุนไปด้านไหนแล้วรอบมันขึ้น นั่นแหละนะครับคือการตั้งไฟแก่ โอเคนะครับเพราะการตั้งองศาการจุดประกายไฟว่าตรงไหนมันจะมีผลต่อรีเลย์ที่บด สมมติว่า ตั้งไฟไปเลย11 องศาก่อนสุดที่บนมันจะบดไปที่19 องศา ถ้าตั้งไฟนะครับมากกว่า11 องศาก่อนถึงที่บน มันจะบดไปครับ มันไม่ลดลงเนี่ยไหม แล้วตอนนี้จะมีผลต่ออะไรด้วยค่า octane number เข้าใจไหมครับอย่างตัวนี้ถ้าใช้91ครับจุดนี้หมดนี่ ถ้าใช้95ถ้าไม่ปรับไม่ไฟแก่จะหมดจุดนี้ไหมไม่เลยนะ เข้าใจไหมครับตัวนี้มีผลค่า octane number ด้วยนะว่าจะหมดเร็วหมดช้า ออเทนยิ่งมากยิ่งติดยากเมื่อติดยากต้องตั้งให้มันเป็นไงจุดเร็วหน่อยเพราะฝ่าจะลามหมดแต่มันนาน เข้าใจไหมครับ เพราะ9195ขึ้นในระเบิดมันจะแรงกว่าเพราะตั้งไฟเป็นไงให้แก่กว่าหมดตำแหน่งนี้ เห็นไหม นะครับพลังงานมันจะมากขึ้น เห็นนะนี่คือช่วง spark ช่วง relay และช่วง network นะเห็นไหม3ช่วงเลยนี่ การตั้งประกายไฟหรือการเล่นคอที่เอาไฟจาก ECU มาทิศมันน่ะทิศปั้งคือเส้นนี้นะ มันจุดมันก็จุดไม่ขีดเผากระดาษน่ะจุดฟู่ แล้วไปเผาปั๊บเริ่มลามเลยนะไหม เริ่มลาม ซึ่งขึ้นอยู่กับเชื้อเพลิงว่าจะหมดเร็วหรือหมดช้าไง ถ้าหมดเร็วพลังงานก็มากถ้าหมดช้า relay ก็ลากมานี่ มันก็กินช่วงพลังงานใช่ไหมครับกินช่วง network ไปกำลังก็จะตก นี่แหละคือการออกแบบอะไร การออกแบบ chamber เห็นไหมว่าเป็นรูปนี้รูปนั้นเพื่อให้การคลุกเคล้ากันเป็นไงครับมันได้คลุกเคล้ากันได้ดีและหมด เบนซินแก๊สโซลีนเป็นแบตซินหมดและจุดระเบิดทันเมื่อไหร่การงานจะได้สูงสูงมาก โอเคนะ นี่แหละคือช่วงที่มัน ignition delay และ network โอเคนะครับเวลาที่ได้ออกมานะครับ หลังจากที่มันให้รายงานแล้ว delay หมดแล้วนะ จุดตั้งเผาลามไปลามไปลูกสูบก็ที่ต่อเนื่องอยู่แล้วลูกสูบมันไม่หยุดอยู่แล้วลูกสูบอ่ะผมอยากเผาก็เผาไปนะแต่มันเคลื่อนที่ต่อได้ไหม นะต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อยจนถึงเส้น หลังสุดบนปั๊บกระดาษกลายเป็นขี้เถ้า ไม่มีไฟเห็นแล้วต่อไปเป็นคลื่นแรงดันดันให้สูบเคลื่อนที่ลง เห็นไหมเกิดแรงเบียดข้างด้าน
นะ
ซ้ายเห็นไหมเนี่ยจังหวะระเบิดนี่มาตรงเส้นเลยนะครับ
จะสูงให้
ก่อน
กดใจล่าง
สูงใต้ล่างเห็นไหม ก่อนที่จะปั๊บวายเสีย
เปิด
เปิดเห็นไหมเนี่ยวายเสียเปิดเกิดอะไรขึ้นไอเสียออกไหม ออกไหมครับ รู้สึกยังไม่ไล่ออกไหม
สูบยังลงอยู่
ไอสูบยังลง
รู้สึกยังไม่ไล่ไอเสียนะไอเสียออกไม่ได้ไหมครับรู้สึกยังไม่ไล่ ออกป่ะ
ออก เปิดแล้วนี่จาน
รู้สึกยังขึ้นที่ขึ้นไล่นะนี่ยังลงอยู่เลยนะไอเสียออกไหมล่ะ
วาล์วเปิดครับ
เคยเขย่าน้ำลงแล้วเปิดไหม
แรงดัน
ออกไหม
ออก
ออกป่ะ
พุ่ง
พุ่งเลยนะยังไม่ทันกรอกใส่ปากเลย เพราะแรงดันยังสูงอยู่ไอเสียมันออกไปเองเลย แรงดันภายในยังสูงอยู่นะครับ ต่อให้มันไม่ไล่เนี่ยมันก็ออก เพราะถ้าไม่เปิดออกไปบ้างเนี่ย เวลามันไล่มันจะไม่หมดได้ไหมเฮ้ยมันออกไปบ้างนะ เดี๋ยวถ้าตัวไหนมันดื้อหรือสีไหนมันดื้อปั๊บต่อไปมันจะไล่แล้วเห็นไหม ไม่ออกก็ต้องออกแล้ว เห็นไหม เพราะจะวางคายเห็นไหมครับ ถ้ามันยิงมานี่เพราะนี่คือเริ่มตรงนี้เลยไงเห็นไหมแต่จริงเนี่ยไอเสียเปิดตั้งแต่นี้ไม่ได้เปิดตั้งแต่ BDC นะ เข้าใจครับมันจะแบบให้วายเสียเปิด ก่อนศูนย์ไตล่างแล้วไปติดหลังศูนย์ไตบนนี่คือวายเสียของที่ทุกยี่ห้อทุกรุ่นมอไซค์ด้วยเหมือนกันที่เป็นสี่จังหวะ เห็นนะไอเสียเปิดก่อนจุลปิดหลังจุลบนไอดีเปิดก่อนจุลปิดหลังจุลล่าง นะโอเคนะ สังเกตนะไอเสียเปิดจึ๊กเมื่อไหร่ปั๊บไอเสียจะดันพรวดออกไปเลยนะครับ ต่อให้สูบยังไม่ไล่มันไม่ออกเนื่องจากแรงดันภายในอ่ะมันยังเยอะอยู่ มันยังสูงอยู่ เห็นนะเหมือนกับเราเปิดนะลงเขย่าขวดแล้วเปิด เห็นไหมถ้าเราไม่อยู่เปิดปั๊บมันจะไม่พุ่งออกมาเห็นนะเหมือนกันเลยแรงดันภายในมันสูงกว่าแรงภายนอก ต่อให้สูบไม่ไล่มันก็ออกนี่คือการระบายเสียออกไปโซนหนึ่ง โอเคนะให้มันออกไปเองก่อน นะเพราะไอเสียก็จะเป็นไงครับ ระบายออกไปเนื่องจากแรงดันภายในสูงอยู่ระบายไปเรื่อย จนถึงอะไรครับเส้นศูนย์ตายล่างเห็นไหมรู้สึกมาถึงศูนย์ล่างปั๊บ ต่อไป คราวนี้แหละเห็นไหม รู้สึกเคลื่อนที่อะไรละ ขึ้นเพื่อไล่เสียที่มันตกค้างเมื่อกี้มันไม่ยอมออกอ่ะเนื่องจากแรงดันมันตกแล้วนี่ใช่ไหมมันออกเองไม่ได้แล้ว มันก็รู้สึกเป็นไงฮะ รู้สึกขึ้นไล่ไปเรื่อยนะ นี่ไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยนะครับ จนถึงเส้นอะไรครับ
ก่อนศูนย์ใต้
ก่อนศูนย์บนเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมวาล์วไอดีเห็นไหมครับเริ่มเปิดเห็นไหม
โอ แลป
เห็นไหมเวลามันไล่ไปสู่มันไล่อ่ะมันไล่ไปถึงแค่เส้นนี้นะนี่นะเส้นก่อนจุดบนเนี่ยนะเส้นนี้ นะเพราะวาล์วไอดีของสูบเดียวกันเลยนะไม่ต่างสูบนะ วาล์วไอดีของสูบเดียวกันมันจะเริ่มยังไงจิ้มแล้วเริ่มเปิดเพราะไอดีเลยครับมันจะออกไปด้วยกันไกเสีย เห็นไหมออกไปด้วยกันไปเรื่อยนะ รู้สูบก็นะ เนี่ยไล่เสียไปเรื่อยไล่ไปเรื่อย จนถึงเส้นหลังถึงมาปั๊บ วอยเสียปิดจุดเริ่มต้นการดูดลอกใหม่ เดี๋ยวเพราะฉะนั้นช่วงนี้เขาจะเรียกช่วง overlap ไง ID เข้าไปร่วมกับไอเสีย โอเคนะครับ เห็นไหมนี่แหละคือช่วงที่มีมลภาวะ เห็นไหม ว่าถ้าอีถ้าเปิดได้ไปปั๊บเราจะได้กลิ่นเบนซินไปท่อไอเสีย เข้าใจไหมครับนี่แหละที่ได้กลิ่นเบนซินไปท่อไอเสียนี่คือระดับเนี่ยคือจังหวะ overlap นี่ เดี๋ยวถ้าไอเสียมันเพิ่มเปิดก่อนเยอะๆนะ เริ่มที่จะเส้นนี้ โอเคนะครับน้ำมันเบนซินจะออกไปมากเกินไปนะที่มันออกไปไอเสีย เห็นไหมนี่คือช่วง overlap โอเคนะ เห็นนะครับเพราะไอดีที่เข้ามาเนี่ยในสูตรเดียวกันเนี่ยมันเริ่มเป็นจังหวะดูดแล้วนะแต่ไอเสียปิดนี่ ลูกสูบเป็นไงเคลื่อนที่ต่อเนี่ยเห็นไหมจะเคลื่อนที่แบบนี้เลยนะเห็นไหมครับ นี่แบบนี้เลยเมื่อถึงตำแหน่งระดูดปั๊บไอเสียปิดปั๊บเริ่มต้นการดูด ไอเสียถ้าตกค้างอยู่นะมันจะมาด้วยกันกับน้ำมันอากาศ มาถึงศูนย์ใต้ล่าง ถ้าไอเสียออกไปหมดปั๊บเห็นไหมลูกสูบขึ้นไล่แล้วคราวนี้ ไล่เสียที่ตกค้างอยู่รอบเดียวไม่ออกออกไม่หมด กับไอดีส่วนเกินไอดีที่มันเข้ามาเยอะอากาศเข้ามาเยอะไล่ออกไปด้วยผ่านวาล์วไอดีไม่ผ่านวาล์วไอเสียแล้วจนถึงเส้นนะฮะ หลังศูนย์ตายล่าง
ไปล่าง
เห็นไหมวายดีปิดจึกเนี่ยดีปิดปั๊บเริ่มต้นอะไรใหม่ เริ่มต้นการอัดเห็นไหมอัดขึ้นใหม่เลยเห็นไหมครับ เนี่ยปริมาตรเริ่มลดลงแรงดันอุณหภูมิสูงขึ้นสูงขึ้นเป็นเซนการเป็นก๊าซจนถึงเส้นนะครับ ก่อนศูนย์ตายบน หัวเทียนจบเลยฟู่จุดประกายไฟเนี่ย เกิดการลุกไหม้เห็นไหมลุกสูงขึ้นที่ต่อเนื่อง ลุกไหม้ลุกไหม้ลุกไหม้ไปเรื่อยนะครับจนดีเลยหมด ในตำแหน่งหลังศูนย์บนนั่นคือช่วงพลังงานเม็ดวัสุทธิ ดันให้สูบก็ที่ลงอย่างรวดเร็วและรุนแรง นับไปถึงเส้นไหน ถึงเส้นก่อนศูนย์ล่างปั๊บวายเสียเปิดตึกเมื่อวายเสียเปิดปั๊บไอเสียเป็นไงออกไปเองเนื่องจากแรงดันยังสูงอยู่จนถึงเส้นศูนย์ตายล่าง
ไปล่าง ไปล่าง
โอเคนะต่อไปที่สุดเคลื่อนที่ขึ้นไล่ต่อนะ นี่นะไม่ออกแล้วเนี่ยเจอไล่แล้วคราวนี้ลูกสูบที่ไล่ไป ไล่ไปเรื่อยจนถึงเส้น ก่อนศูนย์บนปั๊บ
ก่อนสุดไปบน
เห็นไหม
เอาไอดีเปิด
ไอ้นี่เปิด
วาล์วไอดีเริ่มเปิด
ไอเสียยังไม่ปิดนะเส้นนี้นะ
ไอเสียเริ่ม
ไอ้ดีก็ยังออกไปด้วยกันเนี่ยไล่ออกไปไล่ออกไป นะจนถึงเส้นหลังสุดบนปั๊บไอเสียปิดปั๊บเริ่มต้นการ
ดู
ดูดใหม่มันจะวนเวียนอย่างนี้แหละ ได้ไหมฮะ นี่คือไดอะแกรมแสดงการเปลี่ยนวาล์วที่สัมพันธ์กับจังหวะดูดอัดระเบิดแล้วก็คาย
ออกครับ